จริงๆนะแกฉันว่าแล้วเชียวอ๋อเหรอ ถ้าไม่เห็นแล้วพลาดเลยนะแกนะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่เลยนะแกรีบไปทำก่อนที่มันจะตกเทรนด์เฮ้ยแกนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นมันประกวด Miss Universe หรือเปล่านี่ขอดูหน่อยสิโอ้แม่เจ้าประกวดความรวยจะว่าฉันเนี่ยแหละสมกับความรวยจริงๆอ่ะไม่เธอฉันต่างหากที่สมกับความรวย
Mm. Mm.
<laughs> อะไรอยากจะมาแข่งกับฉันอย่างนั้นเหรอ <coughs> ลุงคะอยากจะได้เงินไหมโอ้ได้เลยครับอยากจะให้ผมทำอะไรเหรอมาเป็นคนรับใช้ฉันก็พอเฮ้ยอะไรฟะ
Huh? What?
แล้วฉันน่ะได้ มีคอลเลคชันใหม่ฉันมาช้อปปิ้งหรือเปล่าอ๋อมีค่ะฉันด้านไหนเลยนะคะ ฉันแพ้ป้ายเซลล์อะ
Mm.
ไหนดูสิอ๋อตรงนั้นแหละแพงมาก อ๋อไม่มีใครเห็นแล้วดีเลย เอาอันไหนดีนะอันนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้ด้วย แบบนี้แหละ กุชชี่ปราด้าลากอสมาเต็มเลยจ้ะ <laughs> เยอะเลย นี่ครับขอซื้อหมดเลยก็แล้วกันค่าเสียหายทั้งหมด 333,000 บาทค่ะอะไรนะ 333,000 เหรอไม่ต้องทอน ฮัลโหลจ้ะเธอโอ้มาช้อปปิ้งเหมือนกันเหรอเอาล่ะไปได้แล้วไปคนรับใช้คือสวัสดีค่ะอยากจะซื้อชุดนี้อะค่ะโอ้โหนี่แบรนด์เนมทั้งตัวเลยนะคะเนี่ยแม่ฉันว่าเราคงจะติดป้ายผิดแล้วล่ะค่ะคุณแบบนี้สิถึงจะถูก
Mm.
ราคา 40,000 ค่ะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะนี่แหละป้ายของจริงคุณไม่ซื้อก็ออกไปเลยเดี๋ยวจะโทรหา security เลยนะฮัลโหลฮัลโหลมีคนจะขโมยของค่ะ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ฉันไปแล้วก็ได้ฮัลโหลฮัลโหลรับโทรศัพท์ช้าจังเลย ดูโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันสิจ๊ะโอ้ยสวยจังเลยอ่ะขอจับหน่อยได้ไหมนะ ทำไมอ่ะ อ๋องั้นเหรอฉันเองก็มีเหมือนกันยะ อะไรของเธอไม่ทราบฮะอีนี่มันขยะชัดๆเลยขยะที่ไหนกันล่ะนี่มันประดับเพชรเชียวนะ <laughs> เห็นบ้านป้าแกนะเซ่เดี๋ยวนี้เขาฮิตไอโฟนรุ่น38กันเลยยะอ๋องั้นเหรอดูนี่ให้ดีนะ
Huh?
ไหนดูซิได้ว่าเขาฮิตกันนะฮะ นี่คือมือถือที่กำลังฮิตในช่วงนี้เลยครับรุ่นคริสตัลเป็นรุ่นที่หาได้ยากจริงๆถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นเจ้าของแล้วก็ไปตายแล้วเกิดใหม่หรือสั่งซื้อที่เราได้เลยใครใช้ก็คงเฮงเฮงเฮงแน่นอน โอ้แม่เจ้านั่นมันอะไรอ่ะฉันตกเทรนไปได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ฉันอยากได้ฉันอยากจะซื้อ ว่าไง ไม่ล่ะ เอาเงินแล้วก็เอามือถือฉันไปเลยเอาไหม ไม่รู้สิก็ได้มาถือว่าฉันเป็นเพื่อนเธอก็แล้วกันน่ะ ดีเลย สวยอ่ะ ฉันได้มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเหรอเนี่ย ไม่อยากจะอวดเลยนะคะวันนี้กำลังจะมาตัดริบบิ้นแดงเปิดร้านคาเฟ่เป็นของตัวเองจ้า เอาล่ะเราจะมาตัดริบบิ้นกันนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นจังเบย อุ๊ย <laughs> โอ้ยลืมเปลี่ยนป้ายได้ยังไงเนี่ยดูสิคะร้านของเราน่ะคุณภาพเยี่ยมมากขอแก้วหน่อยสิเอ้าไม่เติมไวน์อ่ะทำไมล่ะเติมไวน์เร็วๆเข้า นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ดูสิคะ เปิดร้านไม่กี่วินาทีแหมปาปาเร็กซี่มาแล้วอะ <laughs> คนดังทำอะไรก็ดังอะค่ะ โอ้แม่เจ้านี่คือ
Wow.
main course ของเราร้านเราน่ะจ้างเชฟมาจากลาสเวกัสเลยนะคะอ๋อสงสัยจะต้องชิมแล้วล่ะ อร่อย เฮ้ยนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวคุณหนูฉันก็มาด่าหรอกออกไปเลยนะห้ามกลับมาอีกโอ้ได้เวลาเปิดร้านแล้วใช่ไหมอ้าว ใครตัดริบบิ้นฉันน่ะ ใครทำ เธอดูสิเนี่ยฉันเพิ่งไปเที่ยวมาไม่อยากจะอวดเลยอ่ะโอ้ยสวยจังเลยฉันอิจฉาอยากจะไปมั่งอ่ะก็นะเธออิจฉาได้เลยเพราะว่าฉันรวยอ่ะโอ้ยอยากจะไปเห็นกับตามั่งอ่ะโอ้ยสวย เดี๋ยวโทรหาอแมนด้าก่อนนะ <laughs> อยากจะอวดมันน่ะ ฉันทำเองกับมือเอ้ยถ่ายเองกับมือเลยอะเดี๋ยวนะมีคนโทรมาอุ๊ยสวยแล้วยายรวยโทรมา เดี๋ยวฉันมานะโอเค อ้าวเธอจะไปไหนอะแปลกจุงเบย กำลังโม้เรื่องไปเที่ยวอยู่เนี่ยโอ้ยมาลดีฟนี่มันร้อนจริงๆนะแล้วทำไมยายนี่รับโทรศัพท์ช้าจังเลย ทำไงดี อันนี้ก็ไม่ดีอ่ะ อ๋ออันนี้ก็แล้วกัน อันนี้แหละไงจ๊ะแมรี่อ๋อไงอแมนดา เธอทำอะไรอยู่ อ๋อฉันเหรอกำลังเที่ยวกรุงโรมอยู่นะจ้า โทษทีคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีอ่ะ
Dang it.
ยายน่าจะเห็นหรือเปล่าอ๋อ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมโปสเตอร์นี่นะยายอแมนดานี่มันกุเรื่องไม่เว้นวันเลยอ่ะ เป็นไงคะเป็นไงดีใช่ไหมดีเลยครับผมชอบมาก <laughs> เจ๊งไปเลยนะไม่เป็นไรจ้ะ สวัสดีค่ะคือฉันอยากจะมาสักซะหน่อย งั้นก็ได้เชิญนั่งเลยคือฉันอยากจะมาสักตั้งนานแล้วแหละเอาแบบเต็มๆเลยนะเจ๊นะตรงเนี้ยได้เลยอยากจะได้แบบไหนกันล่ะแบบนี้ไม่สวยมากเลยนะ ไม่อะไม่ชอบอะ ลายนี้มันถูกไปไหมเจ๊อ๋ออยากจะได้ลายแพงๆใช่ไหม อ๋ออันนี้แหละใช่เลยค่ะ
Mm-hmm.
ได้เลยจ้ะแต่ว่าจ่ายตังค์มาก่อนนะ นี่ค่ะเจ๊
Oh.
ก็ได้จ้ะ
Okay.
ดีเลยค่ะยังไงก็สักเลยนะคะเจ๊นะ เจ็บ เจ็บ อันนี้เธอฉันสักเรียบร้อยแล้วนะเป็นไงมั่งไม่เห็นเหรอลองแว่นขยายดูนะอุ้ยสวยอะแบบนี้แหละค่ะเจ๊
Wow.
ชอบมากเลยอะ
Thank you.
สวัสดีจ้ะคือฉันอยากจะมาสักสักหน่อยเอาแบบยิ่งใหญ่ไปเลยนะเข้าใจไหม ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันจ่ายพอไหมฮะ พอละมั้ง โอ้โหเงินเยอะจังเบยได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะสักให้เลยดีเลยจ้ะไหนขอดูหน่อย อันนี้ก็แล้วกันนะ ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ โอ้ แสบตาโอ้ยนี่มันสักอะไรของเจ๊เนี่ยสวยหรือยังอะไหนดูหน่อยสิ
Oh, wow.
ครับสวยตาแตกเลยครับ ชอบจังเลยขอบใจนะ ไม่มีปัญหาค่ะ เอาล่ะฉันรู้สึกหิวแล้วนะอ๋อครับฉันนั่งได้เลย อ๋อขอบใจนะจ๊ะอดัม ฉันเองก็หิวข้าวเหมือนกันน่ะ วันนี้จะได้ของถูกไหมนะขอเมนูหน่อยนี่อะไรอ่ะโอ้ยไม่ฉันไม่กินของถูกแบบนี้หรอกนี่คนรับใช้ขอเมนู VIP หน่อยสิจ๊ะ โอ้ยราคาถูกมากดีจุงเบย
Wow.
คุณเด็กเสิร์ฟค่ะขออันเนี้ยนายไปได้แล้วไป นี่คนรับใช้ฉันอยากจะกินเมนูเนี้ยแหละ ได้เลยครับคุณหนู ครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคือขอดอกแล้วกันค่ะ
Mm.
ได้ แป๊บหนึ่งนะฮอทดอกเสร็จแล้วครับคุณหนูครับเมนูอาหารมาเสิร์ฟแล้วโอ้ดีจังเลย หอมจุงจะกินแล้วนะ อร่อยแน่ อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันเองก็ทำได้นะนี่ไงแบบนี้โอ้โห นี่มันจานละ300,000เลยนะเนี่ย ราคาจานนี้เท่าไหร่อ่ะฉันไปแล้วนะ
Mm.
นี่แมรี่ดูฉันเองก็กินของแพงดูอ้าว เฮ้ยไปแล้วก็ได้ เอ้าโธ่ตังไม่มีเลยอ่ะ
Dang it.
แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
Aha.
อ๋อจริงด้วย น่าจะคิดตั้งนานอ่ะ เน่คนนี่มันอะไรกันเนี่ยเส้นผมเหรอ ดูผมสิ ฉันได้กินเข้าไปแล้วฉันไม่จ่ายนะเงินอ่ะไม่งั้นฉันจะฟ้องซะเลย เส้นผมเหรอคิดมากไปได้ นี่เธอ
Wow.
ดูสร้อยเนี้ยมันสวยจังเลยไอแมนด้าดูสิ นั่นสิสวยจริงๆด้วยนะ ฉันอยากได้อะงั้นก็ได้เวลาเงินปลิว เธอไม่ต้องไปร้านเหรอ ไม่ต้องหรอกแค่ใส่เงินไว้ในนี้ก็พอ โอ้แม่เจ้ามันหลุดออกมาได้ไงเนี่ยโอ้สวยจังเลยอ่ะ ฉันว่ามันเข้ากับเธอมากเลย แต่ว่าฉันได้มีอะไรที่ดีกว่า นี่ไงจ๊ะ ของดีราคาแพงอะไรล่ะนั่นน่ะเปลือกถั่วเหรอเปลือกถั่วที่ไหนกันล่ะฉันจะบอกให้เอาบุญนะสร้อยเนี้ยเขาฮิตกันนะจะบอกให้ ไหนเขาฉันดูหน่อยสิเฮ้ยจริงด้วยอ่ะนี่อยากจะแลกกันไหม เอาไปเสียมาแลกกันเร็ว
Hey.
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ ฉันเองก็รู้สึกเหมือนเป็นราชินีเหมือนกัน
Mm.
ว่าแล้วว่าเธอต้องชอบจริงไหม ในที่สุดวันประกวดก็มาถึงแล้วนะครับ คุณหนูฉีดน้ำหอมให้ตัวหอมเลยครับ ฉันไปสั่งซื้อรองเท้าทองมาเลยนะจะบอกให้ โอ้โหแม่เจ้ารองเท้ามันสวยเกินไปแล้วอะ
Wow.
ทำไงดีอะอ๋อเจ๋งด้วย <laughs> ย้อมสีแม่มเลยนี่ไง สวยเลยเห็นไหมแบบเนี้ยใครก็มองไม่ออกแล้วอแมนด้าได้เวลาประกวดแล้วจ้าแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านและแล้วในวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วล่ะครับว่าใครเป็นผู้ชนะขอเสียงปรบมือคนรวยและรวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน แล้วใครจะได้มงกุฎนี้ไปครองก็ฉันน่ะสิมาเร็วเข้าประกาศผลเร็ว ขอโทษนะคะมงกุฎนี้เป็นของฉันขอบคุณค่ะฉันน่ารวยที่สุดเลย เป็นแบบนั้นไม่ได้ยังไงอะนั่นสิเราอุตส่าห์อวดรวยกันมาทั้งเรื่องเลยนะขอเสียงให้กับผู้ชนะเลยครับ ขอบคุณนะคะคนรวยก็แบบนี้แหละค่ะเฮ้ยนั่นมันรางวัลของฉันเนี่ย นั่นสิ ไม่เป็นไรหรอกฉันใส่มงกุฎเองก็ได้นี่เธออย่าร้องไห้ไปเลยนะ อย่าร้องเลยนะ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 อะเอามงกุฎฉันไปสิ เหรองั้นเอาเงินฉันไปสิโหขอบใจนะจ๊ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยครับแหมดีจริงๆนะเราไม่ต้องอวดรวยกันอีกแล้วนะเธอ